สวัสดีครับกลับเข้ามาอยู่ในช่องหนุ่มUB channel วันนี้ตรงกับวันจันทร์ที่ 31 กรกฎาคมนะครับ วันนี้เป็นวันโชคดี ต้องมีการประกาศช่วงเย็นๆว่าใครถูกรางวัลที่1นะครับ ก็ขอแสดงความยินดีล่วงหน้านะครับ FC ทุกท่านนะครับ วันนี้มีบอนสวยๆมาฝากกันอีกเช่นเคยวันนี้ ถ่ายทำวันนี้เป็นไม้แยกหน่อทั้งหมดทั้งหมดเลยนะครับ ทั้งหมดเลย ห้ามกระพริบตาอีกแล้วนะครับ ขอบคุณที่การติดตามขอบคุณทุกคอมเมนต์และก็ขอบคุณทุกกำลังแรงใจขอบพระคุณมากนะครับ ที่ให้การอุดหนุนในช่องหนุ่มUB channel มาโดยตลอดนะครับ ขอบคุณที่ไว้ใจเรื่องของบอนสีเรื่องของต้นไม้สวยๆนะครับ มี FC โทรเข้ามาบอกไว้ใจการันตีช่องน้องหนุ่มนี่แหละ แค่พูดคำนี้แล้วก็โอ้โหน้ำตาคลอน้ำตาคลอตื้นตันตื้นตันนะครับ ดูทางด้านของ รวยล้นฟ้ารวยล้นฟ้ารวยล้นฟ้า สวยๆของรวยล้นฟ้าครับ เอาวันนี้จัดให้พิเศษนะครับรวยล้นฟ้า 260 บาทครับรวยล้นฟ้า ดูณเมืองนนท์หน้าเทพนะครับณเมืองนนท์ดูครับ มันจะฮาไปถึงไหน ดูหน้า ดูใบใหม่ครับฮาร์ปสวยมากครับใบใหม่ครับ เอาจัดให้พิเศษนะครับวันนี้ 290 บาทครับ มหาชัยมี2ต้นด้วยกันนะครับมหาชัยมหาชัยนี่คือต้นที่1ครับมหาชัย แล้วก็ดูทางด้านของต้นที่2ครับมหาชัยครับมหาชัยสวยๆของมหาชัยครับ320 บาทครับ320 บาทมหาชัย ดูมานพ จันทรเทพบุตรครับเป็นไม้ใหม่นะครับมานพจันทรเทพบุตร แบ่งปันกันไปครับวันนี้สวยๆแบบนี้ครับ390 บาทครับมานพจันทรเทพบุตร ดูหนึ่งความสวยงามครับ สวยมากสวยมากทรัพย์เจริญครับทรัพย์เจริญครับสวยๆแบบนี้ของทรัพย์เจริญครับ สวยมากครับ300แบบว่า290 บาทครับทรัพย์เจริญ ดูอับสรสวรรค์นะครับอับสรสวรรค์สวยๆของอับสรสวรรค์ สวยจริงๆครับอับสรสวรรค์กระทางนี้ ดูครับ320 บาทครับใหญ่มากแล้วอับสรสวรรค์ ดูมหาเศรษฐีป้ายครบทุกใบแบบนี้ครับมหาเศรษฐีนะครับ สวยๆของมหาเศรษฐีครับ320 บาทครับมหาเศรษฐี ดูเจ้าสาวครับเจ้าสาวไปป้ายสวยๆแบบนี้ของเจ้าสาวครับ390 บาทครับเจ้าสาว เทราปาตีครับเทราปาตีมาเรือนหมื่นครับเทราปาตีครับ สวยๆของเทราปาตีครับ390 บาทครับเทราปาตี ดูทางด้านของพันดาวครับพันดาวพันดาวสวยๆของพันดาวครับ260 บาทครับพันดาว ดูเทพสารุ้งครับมาเรือนหมื่นครับเทพสารุ้งดูใบใหม่ครับ ครับสวยครับใบใหม่ที่สวยแบบนี้ครับเทพสารุ้งครับ320 บาทครับเทพสารุ้ง ติดตามมาหนึ่งความสวยงามครับ เศรษฐีเงินล้านเศรษฐีเงินล้าน เศรษฐีเงินล้านนะครับดูครับสวยมากครับ เศรษฐีเงินล้านครับ450 บาทครับเศรษฐีเงินล้าน เอาชายชนก้านแดงครับสวยๆการันตีก้านแดงจริงครับ ชายชนชายชนครับ260 บาทครับชายชน ติดตามมาด้วยครับเวหาปักสีเวหาปักสีครับ320 บาทครับเวหาปักสี แล้วก็มาดูทางด้านของรักเอยครับรักเอยกระถางที่หนึ่งครับรักเอยรักเอย สวยมาก กระถางที่สองของ รักเอยครับ สวยมากครับ แล้วก็กระถางที่สามครับรักเอย เอาจัดให้พิเศษเลยครับวันนี้สวยๆแบบนี้ครับรักเอย กระถางละนะครับ330 บาทครับ 0858824982 0858824982 ให้ FC ทุกท่านมั่งคั่งร่ำรวยเป็นมหาเศรษฐีโชคดีตลอดกาลครับขอบคุณครับ